สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อเรื่องของความรักประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าทำไมซ้อต้องทำคลิปนี้ทั้งที่ว่าซ้อไม่ได้ทำคลิปเรื่องของความรักมาสักระยะใหญ่แล้วนะครับมันมีดวงดาวแห่งความทุกข์ทุกโศกมันมีดวงดาวแห่งความพัดพรากมันมีดวงดาวแห่งความแตกหักเกิดขึ้นในทั้งสิบสองราศี เน้นนะฮะทั้งสิบสองราศีจะโดนหนักโดนเบาไม่รู้ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือการทะเลาะเบาะแว้งนะครับสิ่งนี้คงหลบเลี่ยงได้ยากอย่างที่สองก็คือคือการบอกเลิกบอกล้างกันไปนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับไม่ได้บอกเลิกบอกล้างไม่ได้ทะเลาะกันเลยแต่คนรักของเรานั้นมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจมีเรื่องไม่สบายใจจนนำมาให้เราต้องคอยทุกข์ใจไปกับคนรักของเราก็เป็นไปได้ฉะนั้นใครที่โดนในข้อที่สามนะครับคือคนรักของเรามีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจมาทำให้เราทุกข์อกทุกข์ใจด้วยก็ถือว่าเบาที่สุด ในสิบสองราศีในสิบสองราศีมีราศีไหนที่รอดกันบ้าง ซอต้องบอกเลยนะฮะซอเห็นอยู่แค่สองราศีจริงๆอ่าโทษทีนะครับซอเห็นสามราศีจริงๆนะครับที่รอดในเรื่องของความรักนะฮะ ราศีแรกก็คือราศีสิงห์ นะครับราศีที่สองราศีพิจิกราศีที่สามราศีกุมสามราศีนี้มีโอกาสรอดจากในเรื่องของความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นและอกหักผิดหวังฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้นอกจากสามราศีนี้คุณควรจะต้องพึงระมัดระวังไว้เลยว่า คุณมีความเสี่ยงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งและหลายๆราศีนะครับมีโอกาสที่จะใช้กำลังหรือความรุนแรงในเรื่องของความรักได้นะครับเราก็เห็นข่าวกันมาเยอะนะครับไม่ว่าไปง้อกันนะฮะซอก็ไม่รู้ไปง้อกันในชาติไหนพกปืนพกมีดไปด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นการง้อเหรอฮะเขาเรียกว่ามีเจตนาฆ่าตั้งแต่แรกฮะ ไม่ได้เจตนาจะไปง้อเลยเจตนาจะฆ่ากันให้ตายตั้งแต่แรกแล้วนะครับฉะนั้นเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ใช่การง้อฉะนั้นหลายๆราศีนะครับก็คงอาจจะต้องไปฝากเตือนกันนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยความรุนแรงนั้นมีมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้น ถ้า เจอคนรักที่เจ้าอารมณ์เราควรจะหลบเลี่ยงนะครับนะฮะการปะทะหรือการขัดแย้งนะครับหรือถ้าจะพูดคุยใดๆควรจะอยู่ในสถานที่ที่ดูแล้วปลอดภัยพอสมควรไม่ไปอยู่คุยกันสองคนในที่เปลี่ยวหรือในที่ที่ลับตาคนนะครับอาจจะมีการทำร้ายร่างกายหรืออะไรไหมตามที่เราเห็นในคลิปในข่าวต่างๆมันมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายๆราศีเลยนะฉะนั้นความทุกข์ระทมความขมขื่นดาวแห่งการแตกหักดาวแห่งการพัดพราก นะครับแล้วมันยังไปรวมไปถึงดาวแห่งชู้สาวด้วยนะ ดาวแห่งชู้สาวด้วยฉะนั้นพอรวมไปถึงดาวแห่งชู้สาวมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเฮ้ยดวงดาวของ ความรักเนี่ยมันจะมีกลิ่นไอของมือที่สามใช่ไหมบอกว่าใช่นะครับหลายๆคนมีกลิ่นไอของมือที่สามนะครับเข้ามาในตรงส่วนของดวงชะตาค่อนข้างมากฉะนั้นนอกจากราศีสิงห์ราศีพิจิกและราศีกุมแล้วนะครับในหลายๆราศีนั้นนะครับอาจจะมีมือที่สามมาทำให้ความรักนั้นล่มได้มากพอสมควรขอให้โชคดี